ครับผมได้เปิดฝาหลังมาก่อนแล้วนะครับ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวผมอยากให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่ครับดูเลย
ก็กับข้าวด้วยจ้ะ
เครื่อง ฝุ่นเยอะมากนะครับ ถ้าใส่รถ10ล้อก็น่าจะได้ประมาณ3ดัมนะครับ3ดัมรถ10ล้อก็ถมที่ได้เลยนะครับ ชุดไฟเลี้ยง CPU นะครับ ชุดนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาซ่อมโน๊ตบุ๊ค ASUS FX505GE นะครับ GD นะครับ อาการคือเปิดไม่ติดเครื่องลูกค้าโดนน้ำมาเป็นเครื่องของ ลูกค้าคุณเบลนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีการดูโมเดลดูตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ FX505GD นะครับ เครื่องท่านลูกค้าโดนน้ำมา ด้านบนนี้นะครับ มีคราบน้ำเพียบเลยนะครับ น้ำหกจากด้านบนคีย์บอร์ด อาการเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มองเห็นนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ผมใช้สะพายตัวนี้นะครับ เสียบ จ่ายไฟเข้าไปสะพายนะครับ ตัวนี้นะครับ กินกระแส 1.4 นะครับ มีแบตเตอรี่ด้วย ผมกดเปิดเครื่องเลยนะครับ ไป 2.7 2.8 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมเสียบUSB tester เข้าไปด้วยนะครับ USB tester ไม่ร้องนะครับ ไม่ร้อง โอเค เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยครับ ครับผมได้เปิดฝาหลังมาก่อนแล้วนะครับ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวผมอยากให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่ครับดูเลย
ก็กับข้าวด้วยจ้ะ
เครื่อง ฝุ่นเยอะมากนะครับ ถ้าใส่รถ10ล้อก็น่าจะได้ประมาณ3ดัมนะครับ3ดัมรถ10ล้อก็ถมที่ได้เลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ถือว่า สกปรกเลยนะครับ ไม่นิดหน่อยนะครับ ถือว่าสกปรกเลย โอเค เดี๋ยวเราไปแกะต่อครับ
คุยกับไอ้ลำโพงอยู่พักหนึ่งแล้วกัน
ผมได้แกะเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับนี่เจอคราบน้ำในจุดนี้เลยนะครับ
ยังไม่ค่อยได้คุยเลย
แล้วก็ไหลมาด้านนี้เลยนะครับ
เสียงแอลกอฮอล์
มีคราบน้ำมานี่ครับ แล้วก็ คีย์บอร์ดลูกค้าน่าจะไม่รอดนะครับ ดูสถานการณ์แล้วประเมินนะน่าจะหนักนะครับ เพราะว่าน้ำครึ่งแก้วก็ลงที่คีย์บอร์ดก็ไหลออกมาด้านนี้ก็ หนักพอสมควรครับ แล้วก็นี่ครับ คราบฝุ่นนะครับ แต่ผมไปเอารถแบ็คโฮมาตักออกนะครับ แล้วก็ เอาไปถมที่อื่นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวซ่อมกันนะครับคีย์บอร์ดได้เปลี่ยนแน่นอนครับผมค่อนข้างมั่นใจไปทำความสะอาดกันครับครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเมนบอร์ดนะครับแต่ผมได้สังเกตก่อนนะครับว่า นี่ครับมีคราบน้ำโดนที่ EC เลยนะครับเป็นก้อนอยู่เลยนะครับ แล้วก็ โดนที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ขา IC ขาดเลยนะครับแล้วก็โดนที่แพสวิตช์นะครับ เป็นก้อนเลยนะครับ นี่ที่เจอนะครับที่เจอแน่ๆเลย นี่ครับเพื่อนๆดูด้านใน ขุ่นมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้นี่ครับ เยอะมากครับเราทำความสะอาดก่อนแล้วเรามาซ่อมโอเคผมได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับเมนบอร์ดแล้วก็ในส่วนอื่นๆได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองไล่เก็บอุปกรณ์ที่ช็อตนะครับนี่ครับ ตำแหน่ง EC แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้นะครับหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ตำแหน่ง connector สวิตช์เปิดปิดนะครับแล้วก็ ชุดไฟเลี้ยง CPU นะครับชุด โอเคนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานกันก่อน ครับผมได้เก็บคราบน้ำออกแล้วก็ลองทำขา EC ใหม่นะครับตัวที่ช็อตนะครับจับขาใหม่หมดเลยนะครับลองดูก่อนว่าจะยังเปิดติดขึ้นภาพไหมนะครับ ต้องลองก่อนเดี๋ยวผมจะลองก่อนประกอบและลองก่อนว่าขึ้นภาพไหมและจะได้ test คีย์บอร์ดได้ด้วยถ้าขึ้นภาพนะครับ ผมได้ประกอบเครื่อง เพื่อ test นะครับต่อสายครบต่อสายให้คีย์บอร์ดให้ด้วย ยังไม่ได้ใส่ Wi-Fi นะครับการ์ด Wi-Fi ยังอยู่ด้านนอก ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบ supply เลย ครับ กระแส standby 0.020 นะครับเดี๋ยวผมจะกดเปิดเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับกดเปิดเครื่องนะครับผมใส่ USB tester เข้าไปด้วย USB tester ร้องแล้วนะครับ ดูกันนะครับว่าขึ้นภาพไหม นี่ครับ ภาพมาแล้วนะครับ นี่มีภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราประกอบให้เสร็จทุกอย่างนะครับและลอง test ว่าคีย์บอร์ดจะใช้งานได้ด้วยไหมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปประกอบกัน ผมได้ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถึงขั้นตอนนี้จะไว้ test คีย์บอร์ด ของท่านลูกค้า โอเค เดี๋ยวผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ กินกระแสอยู่แล้วเพราะว่าชาร์จแบตเตอรี่ กดเปิดเครื่องนะครับ
เอ้ยเริ่มอะไร คนเดียวเงียบๆเนาะ
USB tester ร้องแล้วนะครับ เพื่อนๆแซวนะ
สงสัยซ่อมแม็กแน่เลยอะสุราษฎร์เนี่ย
เพื่อนเพื่อนแซวนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่า มีภาพมาอย่างนะครับ เป็น password นะครับ ลูกค้าให้ password มาแล้ว25โทษนะครับ ในภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ254611 254611โอเค เข้า Windows ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test คีย์บอร์ดให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คือน้ำด้านบนนะครับ โดนมากเลย น้ำครึ่งแก้วเลยนะครับ ลูกค้าบอกประมาณนี้นะครับ แต่เราจะ test คีย์บอร์ดกันเลยว่า
ลองดูเบอร์นี้หน่อย
ผมจะ ภาษาไทยนะครับ test คีย์บอร์ดนะครับ โอเค test คีย์บอร์ด
EQ
มาดูกันนะครับว่า
เท่ากับ
มีอะไรเสียบ้างนะผมจะเริ่มจากด้านบนเลย
EQ EQ เท่ากับ
นี่ครับ
EQ ก็อันเดิมมันนะ
นี่ครับ
ใช่เหรอ เออ
scroll lock นะครับน่าจะติดฟังก์ชัน
เราไม่รู้เข้าไปอ่ะ
scroll lock
ไปดู ทำไมล่ะ
touchpad ก็ใช้งานได้นะครับ Alternate นะครับ โอเคนะครับ ปุ่มที่ไม่ติดคือปุ่มนี้นะครับ1ปุ่ม แล้วก็เลข3เลข6นะครับ อันนั้นจะเป็นฟังก์ชันนะครับ
มันท้ายบอกของอะไรนะ
ติดอยู่แล้วนะครับ ฟังก์ชัน scroll lock อย่างเงี้ยครับ
เอ
โอเค ผมว่าคีย์บอร์ดอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ
ท็อปเหรอ
เพราะว่า เลข3กับเลข6แล้วก็ปุ่มตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ
0992143
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ ดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับ มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ปลายนิ้วผมเลย add ไลน์มาสอบถามก่อนได้ครับ สอบถามราคาก่อนซ่อม หรือจะโทรมาถามก่อนก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม